สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Morning Talk นะครับ ประจำวันพุธที่ สิบเก้า นะครับ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องบอกว่ารายการนี้ไม่ได้มีเนื้อหาในการชักชวนชี้นำนะครับ หรือเชิญชวนในการลงทุนนะครับ เป็นเพียงแค่การวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานจากตัวเลขของข่าวสารนะครับ แล้วก็นักการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ นักลงทุนต้องศึกษาแล้วก็ตัดสินใจด้วยตัวของท่านเองนะครับ ก่อนที่เราจะลงทุน อ่ะเช้านี้เราไปเริ่มที่ตะกร้าค่าเงินนะครับ ในช่วงเช้าวันนี้มีการประกาศอัตราดอกเบี้ยของค่าเงินนิวซีแลนด์นะครับ แล้วก็มีการลดลงนะครับถึง ห้าสิบ จุดพื้นฐานนะครับ หรือประมาณ ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ลดลงค่อนข้างเยอะนะครับนิวซีแลนด์นะครับ ทำให้ค่าเงินนิวซีแลนด์ในช่วงเช้าวันนี้ปรับตัวแข็งค่านะครับ รวมถึงค่าเงินของญี่ปุ่น อ่าแล้วก็ของออสเตรเลียด้วยนะครับ ส่งผลให้ค่าเงินดอลลาร์นะครับ วันนี้นะครับที่เป็นตัวอัตราเทียบนะครับ ก็ปรับตัวลดลงนะครับ ช่วงบ่ายเดี๋ยวต้องไปรอดูนะครับในฝั่งยุโรปนะครับมีจะมีตัวเลขสำคัญหลายตัวเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูในฝั่งเช้าวันนี้นะครับ จากข่าวสารของฝั่งคิสโก้กันก่อนแล้วกัน จริงๆข่าวเนี้ยผมค่อนข้างให้ความสำคัญมากนะครับ เป็นบทความที่ ผม ได้วิเคราะห์ลงไปในช่วงประมาณเดือนมกราคมนะครับ แล้วก็นักวิเคราะห์ทั่วโลกเนี่ยเริ่มนะครับให้ความสำคัญกับปัจจัยนี้มากขึ้นนะครับอ่ะเราไปดูกันว่าเขียนว่ายังไงบ้างนะครับเขาบอกว่าในขณะที่ราคาทองคำนะครับยังคงพุ่งแตะระดับ สามพัน ดอลลาร์ต่อออนเนี่ยก็คือเหมือนว่าเขาบอกว่าทองคำเนี่ยยังมีโมเมนตัมเป็นขาขึ้นก็จริงนะแต่ความกังวลที่เพิ่มขึ้นเกี่ยวกับข้อจำกัดด้านอุปทานแล้วก็การสะสมของธนาคารกลางนะครับกำลังสร้างความไม่แน่ใจนะครับในตลาดโลกนะครับ ตลาดทองคำเนี่ยทองเขาพูดถึงทองคำแท่งนะครับตลาดทองคำแท่งเนี่ยกำลังเผชิญความตึงเครียดที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับโดยมีการไหลออกนะครับจากตลาด แอล บี เอ็ม เอ นะครับ เพราะฉะนั้นการไหลออกเนี่ยจากห้องนิรภัยนะครับไปยังห้องนิรภัยของสหรัฐนะครับและประเทศต่างๆจำนวนมากขึ้นนะครับส่งทองคำกลับประเทศก็หมายถึงว่าประเทศต่างๆเนี่ยพยายามนะครับจะขอนะครับทองคำแท่งเนี่ยจาก แอล บี เอ็ม เอ เนี่ย กลับประเทศนะครับอย่างอเมริกาเนี่ยก็ขอกลับนะครับหลายๆประเทศก็เริ่มขอนะครับทองคำแท่งกลับนะครับไปเป็นตัวกองทุนสำรองนะครับของประเทศตัวเอง คุณเชตแมนเนี่ยเขาก็เขียนอีกว่านะครับชี้ไปที่ข้อมูลที่แสดงให้เห็นว่าตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ เป็นต้นมานะครับทองคำมากกว่า สิบสองจุดห้า ล้านนะครับออน นะครับเขาใช้คำว่าออนนะทองคำมากกว่า สิบสองจุดห้า ล้านออนนะครับและเงินเนี่ยแร่โลหะเงินนะครับจำนวน สี่สิบ ล้านออนได้ย้ายออกจากลอนดอนนะครับเข้าสู่ตลาดโคเมกนะครับของสหรัฐอเมริกา แล้วก็เขายังเน้นย้ำว่า เจ พี Morgan เนี่ยเตรียมส่งมอบทองคำมูลค่า สี่พัน ล้านดอลลาร์นะครับ สี่พัน ล้านดอลลาร์สู่ตลาดโคเมก สำหรับสัญญาเดือนกุมภาพันธ์โดยตั้งคำถามว่าหน่วยงานใดที่ซื้อทองคำนะครับและจำนวนมหาศาลเช่นนี้นะครับลูกค้ารายใดมีเงินจำนวน สี่พัน ล้านดอลลาร์ในกระเป๋านะครับเพื่อซื้อทองคำอันนี้ก็คือคำถามที่คุณเชนแมนนะครับเขาตั้งคำถามขึ้นมานะครับนี้เราจะไปดูบทวิเคราะห์ที่เขาเขียนเพิ่มเติมนะครับ แกยังแกยังบอกว่าไอตัว ทองคำสำรองของสหรัฐอเมริกาเนี่ย แล้วก็การเก็งกำไรการประเมินมูลค่าใหม่เนี่ยด้วยหนี้สาธารณะของสหรัฐอเมริกาที่สูงเกินนะครับสามสิบหกล้านล้านดอลลาร์นะครับและการคาดการณ์ของ E R ซี บี โอ นะครับระบุว่าต้นทุนดอกเบี้ยนะครับคาดว่าจะเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะครับโดยต้นทุนดอกเบี้ยสุทธิเนี่ยคาดว่าจะเพิ่มจากเก้าร้อยห้าสิบสองพันล้านดอลลาร์ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับเพิ่มเกือบ หนึ่งจุดแปด ล้านล้านดอลลาร์ในปี สองพันสามสิบห้า คือในอีกสิบปีข้างหน้าเนี่ยเขามองว่าอัตราดอกเบี้ยเนี่ยนะครับจะเพิ่มขึ้นสูงขึ้นนะครับแล้วก็มองถึงว่าเงินเฟ้อเนี่ยจะเพิ่มขึ้นทำให้ความต้องการของทองคำเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วคนเชนแมนเขายังบอกอีกว่าให้เห็นความล่าสุดว่าสกอตต์เบสเซนต์เนี่ยรัฐมนตรีกระทรวงการคลังสหรัฐเนี่ยชี้แนะนะครับเขาซึ่งแนะนำเลยรัฐบาลว่าอาจกำลังใช้วิธีตรวจสอบต่างๆเพื่อแปลงทรัพย์สินในงบดุลของสหรัฐเป็นเงินก็หมายถึงว่าการที่อเมริกาเอาทองกลับประเทศเนี่ยคุณสกอตต์เบสเซนต์นะครับเขาก็ให้คำชี้แนะนะครับตรงนี้เลยทุกคนดูตรงนี้นะคุณสกอตต์เบสเซนต์เนี่ยเขาให้คำชี้แนะรัฐบาลว่าควรจะแปลงสินทรัพย์ในงบดุลของตัวเองเนี่ยแปลงเป็นเงินนะครับเพื่อที่คุณเนี่ยจะถ้าเกิดคุณทำเนี่ยจะฟื้นอเมริกาจริงๆเราไม่อยากให้เงินเฟ้อมันเพิ่มขึ้นเนี่ยคุณควรจะเอาทองคำที่เป็น reserve ของคุณเนี่ยขายออกไหมแล้วมาแปลงเป็นเงินสดนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นคำแนะนำของคุณสกอตต์เบสเซนต์นะครับอ่ะนี่เขาก็เขียนไว้นะอันนี้เป็นหัวข้อที่น่าสนใจนะทุกคนคือผมอ่ะพูดไว้ในเดือนมกราที่ผ่านมานะครับว่าหากอเมริกาเนี่ยขายทองคำแท่งออกนะครับแล้วอาจจะไปซื้อคริปโตเคอเรนซีในรูปแบบของ Bitcoin นะครับเป็น reserve ก็ได้เพราะว่าปัจจุบันคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเขาก็เริ่มพูดเรื่องนี้มากขึ้นนะครับเพราะนั้นก็เลยบอกบอกว่านักวิเคราะห์เนี่ยทั่วโลกเขาก็เลยเริ่มจับตามองมุมมองนี้กันมากขึ้นก็เท่านั้นทองคำ gold spot ที่เราเทรดกันทุกวันเนี่ยก็ให้ระวังนะครับ หากหากว่าทรัมป์เนี่ยเขาเร่งปฏิกิริยาของราคาทองคำให้ไปแตะ สามพัน ได้ไวที่สุดมันอาจจะกลายเป็นว่าเร่งให้มันจบรอบของการขึ้นนะครับแล้วก็สุดท้ายก็เททิ้งออกมานะครับเป็นการขายออกนะครับเพื่อที่จะไปสนับสนุนในเรื่องของคริปโตเคอเรนซีหรือเปล่าเพราะนั้นตรงนี้ก็ให้ระมัดระวังไว้ด้วยนะครับสำหรับนักลงทุนทุกท่าน ต่อไปนะครับเราไปดูจาก ซี เอ็น บี ซี กันบ้างนะครับ ซี เอ็น บี ซี รายงานเรื่องของการที่คุณโดนัลด์ทรัมป์พูดเมื่อคืนนะในการที่พูดเรื่องเกี่ยวกับสงครามรัสเซียยูเครนอ่ะรัสเซียยูเครนนะครับ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับกล่าวเมื่อวันอังคารว่ายูเครนเนี่ยมีความรับผิดชอบต่อการลุกรานนะครับประเทศรัสเซียเมื่อสามปีก่อนอันนี้ก็คือการโยนเลยนะครับโยนความผิดให้ยูเครนเลยนะครับโดยให้เห็นว่าเคียฟเนี่ยอาจทำข้อตกลงเพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้งก็หมายถึงว่ารัสเซียเนี่ยพร้อมจะเจรจากับทรัมป์นะครับทรัมป์กล่าวถึงว่ายูเครนเนี่ยคุณไม่ควรไปเริ่มต้นเรื่องนี้ก่อนนะครับพร้อมกับวิจารณ์ประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้เนี่ยซึ่งแสดงความกังวลว่าประเทศของเขาเนี่ยไม่ได้อยู่ในร่วมการข้อตกลงระหว่างการเจรจาระหว่างสหรัฐและรัสเซียนะครับที่ซาอุดิอาระเบียเมื่อวันอังคาร ก็เลยมีมุมมองนะครับเขาบอกว่าผมคิดว่าผู้มีอำนาจที่จะยุติสงครามนี้ได้ก็คือเป็นผมนี่แหละทรัมป์ก็พูดนะครับก็คิดว่ากำลังจะไปได้สวยแต่ในวันนี้ผมได้ยินว่าโอ้โหเซเลนสกี้บอกว่าเขาไม่ได้รับเชิญนะครับทรัมป์ก็เลยบอกว่าคุณไม่ควรจะได้รับเชิญอยู่แล้วเพราะคุณเป็นคนเริ่มนะครับ สหรัฐรัสเซียเนี่ยตกลงกันในการเจรจาสูงเมื่อวันอังคารนะครับเพื่อจะตั้งเจ้าที่สถานทูตนะครับขึ้นใหม่ซึ่งแตกต่างไปจากนโยบายเดิมของสหรัฐนะครับในเรื่องนี้ นะครับเพราะฉะนั้นก็น่าจะเป็นการตกลงระหว่างรัสเซียกับอเมริกามากกว่านะครับโดยที่ ยูเครนเนี่ย ไม่ได้รู้เรื่องด้วยแล้วก็ยังไม่ได้รับข้อเสนอหรือข้อตกลงอะไรทั้งสิ้นนะครับก็เป็นการเจรจาระหว่างอเมริกากับรัสเซียไปก่อนนะครับในช่วงนี้นักลงทุนก็จับตามองเรื่องนี้อยู่นะครับว่าจะตกลงแล้วจะจบยังไงนะครับ อ่ะเราไปดูในฝั่งนะครับตลาดหุ้นในฝั่งเอเชียเช้านี้จาก ซี เอ็น บี ซี กันบ้างนะครับอ่า ซี เอ็น บี ซี รายงานว่าเช้านี้นะครับตลาดหุ้นในฝั่งเอเชียนะครับ อ่ะมาดูตรงนี้ครับเขาบอกว่ารายงานหุ้นในฝั่งเอเชียแปซิฟิกเช้าวันนี้นะครับร่วงลงนะครับโดยการทำอันดับสูงสุดของ Wall Street เมื่อคืนนะครับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย แล้วก็ตัวดัชนี NASDAQ Composite นะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นเป็น all time high นะครับก่อนจะมีการปิดนะอ่าไม่ใช่ปิดเปิดตลาดในช่วงสามทุ่มครึ่งนะครับแล้วมีการเทขายออกมานะครับเนื่องจากนักลงทุนดูมองมองว่านะครับภาษีศุลกากรแล้วก็เงินเฟ้อเนี่ยอาจจะมีปัญหานะครับ โดยเช้านี้นะครับดัชนีนิเคอิสองสองห้าของญี่ปุ่นลดลงนะครับ ศูนย์จุดหกสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เกาหลีใต้นะครับกอสปีของเกาหลีใต้นะครับปรับตัวนะครับเพิ่มขึ้นอ่าปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ หนึ่งจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ ซี เอส ไอ นะครับสามร้อยของจีนนะครับปิดเปิดตลาดลดลง ศูนย์จุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ ดัชนีฮ่องฮั่งเส็งฮ่องกงนะครับเปิดตลาดลดลง หนึ่งจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ นะครับเช้านี้ก็ฝั่งเอเชียก็โดนแรงเทขายออกมานะครับในเรื่องของตลาดหุ้นได้รับผลกระทบจากตลาด Wall Street เมื่อคืนนะครับ อ่ะเราไปดูในปฏิทินเศรษฐกิจวันนี้กันบ้างว่าต้องเจออะไรกันในค่ำคืนนี้บ้างอย่างที่ผมบอกวันนี้นะครับว่าในช่วงบ่ายเนี่ยให้เราจับตานะครับ ในฝั่งยุโรปนะครับค่าเงินปอนด์เมื่อวานหลังที่ประกาศตัวเลขการจ้างงานออกมาค่อนข้างดีมากนะครับ ตัวรายได้เฉลี่ยต่อชั่วโมงออกมาค่อนข้างสูงนะครับเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะค่อนข้างเยอะนะครับทำให้ค่าเงินปอนด์เมื่อวานกลับมายืนอยู่ในแดนบวกนะครับแล้วก็กลับมาแข็งค่านะครับ วันนี้ต้องมาติดตามต่อนะครับก็จะมีการประกาศตัวเลข ซี พี ไอ นะครับคือตัวเลขเงินเฟ้อในของฝั่งตัวค่าเงินปอนด์นะครับแล้วก็คืนนี้จะมีการรายงานนะครับการรายงานการก่อสร้างอนุญาตบ้านนะครับก็ฝั่งอเมริกาก็ต้องมารอดูภาคอสังหาตอนนี้อย่างที่ผมบอกไปภาคภาคอสังหาอเมริกาเนี่ยค่อนข้างฟื้นตัวขึ้นมาแล้วนะครับก็ต้องมารอติดตามว่าคืนนี้นะครับ ภาคอสังหาจะส่งผลให้ค่าเงินดอลลาร์เนี่ยปรับตัวแข็งค่าได้แค่ไหนตัวนี้อาจจะไม่ส่งผลต่อราคาทองโดยตรงนะครับทุกคนอาจจะเป็นการส่งผลต่อค่าเงินดอลลาร์นะครับราคาทองคำอาจจะมีการปรับตัวเคลื่อนไหวเล็กน้อยนะครับในค่ำคืนนี้ ก็ต้องรอติดตามนะครับต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูในฝั่งของ Technical Analysis กันบ้างนะครับว่าวันนี้เราจะมีหน้าเทรดแบบไหนกันบ้างนะครับไปดูกันครับ เรามาดูในฝั่ง Technical Analysis กันนะครับ ในกรอบราคา สี่ ชั่วโมงของทองคำในเช้าวันนี้นะครับ ก็ยังให้คงเป็น uptrend นะครับต่อเนื่องนะครับ โดยกรอบทองคำเนี่ยผมให้ไว้ที่ราคากรอบบนนะครับ สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็กรอบล่างที่ สองพันแปดร้อยห้าสิบ เหมือนเดิม ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงกรอบของราคานะครับ โดยแนวต้านให้ไว้ที่ราคา สองพันเก้าร้อยสามสิบ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับ กรอบแนวรับให้ไว้ที่ราคา สองพันเก้าร้อย สองพันแปดร้อยเก้าสิบ สองพันแปดร้อยแปดสิบ สองพันแปดร้อยหกสิบ แล้วก็ สองพันแปดร้อยห้าสิบ นะครับ ตามลำดับเลยนะครับ ไปดูในฝั่งของรายชั่วโมงนะครับ หาจุดเข้าทำกำไรกัน นะครับ ทองคำเมื่อเช้าผมได้มีมุมมองนะครับว่าราคาทองคำเนี่ยอาจจะมีการปรับตัวนะครับจากที่ขึ้นมานะครับตลอดทั้งวันเมื่อวานนะครับ วันนี้อาจจะมีแรงเทขายลงมานะครับ เพื่อปรับฐานนะครับ แล้วก็ เพิ่มนะครับน้ำหนักของราคาแล้วก็มีการสะสมแรงเพื่อขึ้นต่อนะครับ โดยวันนี้นะครับให้แนวไว้นะครับประมาณ สองพันเก้าร้อยสิบหก ถึง สองพันเก้าร้อยสิบเก้า เนี่ยซึ่งเมื่อก่อนเคยเป็น supply zone นะครับปัจจุบันก็เลยมองว่าเป็น demand zone นะครับที่ราคาอาจจะลงมาพักฐานและปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อได้นะครับเพราะฉะนั้นขา buy อดใจรอหน่อยนะครับให้ราคาย่อลงมาหานะครับ บริเวณกรอบแนวรับที่ สองพันเก้าร้อยยี่สิบ ถึง สองพันเก้าร้อยสิบห้า นะครับเป็นจุดเข้าออเดอร์ฝั่ง buy นะครับส่วนขา sell อดใจรอหน่อยนะครับให้ราคานะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับขึ้นไปหา สองพันเก้าร้อยสามสิบหก ถึง สองพันเก้าร้อยสี่สิบ เป็นจุดนะครับ sell จุดที่หนึ่งนะครับแล้วก็ขึ้นไป สองพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ถึง สองพันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับเป็นจุด sell จุดที่สองนะครับทำกำไรในระยะสั้นระหว่าง ห้าร้อย ถึง หนึ่งพัน จุดนะครับเก็บกำไรเข้าพอร์ตยังไม่แนะนำให้ถือยาวนะครับในช่วงนี้เพราะเนื่องจากราคามีความผันผวนค่อนข้างสูงนะครับสำหรับราคาทองคำแล้วก็เมื่อเช้านะครับคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยได้แถลงการออกมาแต่ว่ายังไม่มีสาระสำคัญที่ทำให้เป็นปัจจัยกดดันหรือหนุนราคาทองคำนะครับทองคำเคลื่อนไหวในกรอบที่ค่อนข้างแคบนะครับหลังจากเก้าโมงที่ผ่านมาที่มีการพูดของคุณโดนัลด์ทรัมป์ไปนะครับ ช่วงเช้าวันนี้ก็ต้องฝากเอาไว้เท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเราด้วยนะครับใครที่ชอบแล้วก็กดไลค์กดแชร์ไปให้เราด้วยเช้าวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วก็ติดตามนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ได้ในวันพรุ่งนี้นะครับขอบคุณมากครับ